ใครกำลังมองหาเบาะยกขึ้นลงสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ต้องดูกับคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจ SCD Auto Seat นะครับ พบกับผมบิวอีกแล้วนะครับ คันนี้ครับ Hyundai Staria นะครับ รุ่น SEL นะครับ ลูกค้านำเข้ามาติดตั้งผลงานเบาะ VIP และเบาะยกขึ้นลงสำหรับผู้สูงอายุ จะเป็นยังไงนั้นตามมาชมได้เลยครับ มาตามมา ตัวนี้นะครับ เป็นเบาะ VIP รุ่น Welcab Premium นะครับยกขึ้นลงระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เบาะตัวนี้เนี่ยเมื่ออยู่บนรถเนี่ยสามารถเดินหน้านะครับถอยหลังเป็นระบบไฟฟ้าตามมาตรฐานเลยนะครับ ปรับพักน่องนะครับหรือแม้กระทั่งปรับ A เนี่ยต่างๆเนี่ยทำได้หมดนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับยังมีมาพร้อมกับเบาะชุดเป่าลมร้อนลมเย็นแล้วก็เบาะนวดในตัวด้วยนะครับ ทีนี้เบาะตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยกขึ้นลงเป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้าสำหรับผู้สูงอายุนะครับในการขึ้นลงรถไม่สะดวกนะครับ สามารถกดจากตรงนี้ก็ได้ นะครับ นี่ เบาะจะ reset ตำแหน่งมานะครับ นี่แบบนี้ นี่ เมื่อครู่เบาะมันปรับเอนอยู่นะครับเบาะมันจะ reset ตัวเองนะครับหรือจะกดจากรีโมทก็ได้ นี่แบบนี้นะครับ ค่อนข้างสะดวกสบายมากๆนะครับในการขึ้นลงรถนะครับเพราะว่าโจทย์ของบ้านนี้นี่คือผู้ใหญ่นะครับสูงอายุมากแล้วนะครับขึ้นลงรถนะครับไม่สะดวกนะครับก็ติดตั้งผลงานเบาะ VIP แบบนี้นะครับเป็น Welcab นะครับยกขึ้นลงนี่ นะครับหนังต่างๆนะครับตัดเย็บเป็นหนังไมโครไฟเบอร์ Nappa นะครับให้ผิวสัมผัสที่นุ่มสบายนะครับไม่อมความร้อนระบายความร้อนได้ดีนะครับ แบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูก็ได้นะครับ เอาขึ้นเอาขึ้น นี่กดจากรีโมทก็ได้นะครับหรือจากปุ่มด้านข้างก็ได้นะครับ นี่ นะ เบาะจะมีการเอนนิดนึงนะครับเพื่อที่ว่า จะได้ไม่ติดคานประตูด้านบนนะครับ อย่างผมเนี่ยสูง175เซนนะครับนั่งสบายนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของศีรษะเลยนะครับยิ่งเป็นตัวถังอย่างเงี้ย Hyundai Staria เนี่ยนะครับช่างเราเนี่ยออกแบบมาให้พอดีนะครับ นี่ฮะแบบนี้เลยฮะ นี่ แบบนี้เลย แบบนี้นะครับ นี่นะครับเบาะ VIP รุ่น Welcab Premium จากร้านเรานะครับแล้วก็ด้านขวานะครับก็ติดตั้งในส่วนของเบาะ VIP รุ่นซีรีส์3นะครับตัวนี้ลูกค้าก็ ติดตั้งมานะครับตัดเย็บหุ้มหนังนะครับแบบเดียวกับเบาะตัวนี้เลยนะครับเอาล่ะก็ประมาณนี้นะครับแล้วด้านหลังนะครับท้ายรถไปดูกันบ้างนะครับทำอะไรบ้างเพิ่มเติม นะครับตัวนี้นะครับลูกค้าก็ ได้ทำการถอด เอาเบาะเดิมนะครับแถวที่ 3 ออกนะครับเท่ากับว่าห้องโดยสารตัวนี้ก็จะนั่งกันอยู่ 3 4 5 6 7 8 8 คนนะครับโดยสารกันประมาณนี้เลยนะครับลองเป็นไอเดียนะครับในการตกแต่งดูนะครับสำหรับใครที่ต้องการมองหาเบาะเก้าอี้ยกขึ้นลงสำหรับผู้สูงอายุลองดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้นะครับหากเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับติดตั้งนะครับติดต่อเบอร์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยหรือจะมาชมผลงานจริงที่โรงงานของเราพญามนธาตุบางขุนเทียนซอย2นะครับหาไม่เจอเดี๋ยวขึ้น location ไว้ให้ด้วยนะครับหรือจะเป็นช่องทาง YouTube Channel ฝากไปกด Subscribe หน่อยนะใครยังไม่มี Subscribe นะครับไปดูคลิปดีๆจากทางร้านเราได้เรามีรีวิวหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบให้ดูด้วยนะครับหรือจะเป็น Facebook Fanpage ฝากไปกดไลค์เพจให้ด้วยนะครับเอาล่ะวันนี้บิวและทีมงานก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ